วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี พร้อมด้วยนางสาวยุภา นาหนองตูม รองผู้อำนวยการ นายธนันวัฒน์ พิพัฒน์ชุติกุล หัวหน้างานโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เข้าร่วมการประชุมหารือร่วมกัน เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินการเผยแพร่การใช้สื่อต้นแบบ ในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ณ ห้องประชุมชัยพฤกษ์ สำนักพัฒนาเทคนิคศึกษา โดยโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ แต่มีความตั้งใจสูง ได้เข้าศึกษาต่อ กินฟรี อยู่ฟรี ในระยะเวลาหนึ่งปี จบแล้วมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์